สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมในแคลน วันนี้นะครับเราก็จะมา เล่นเกม line เรนเจอร์กันนะ
นั่งด้วย
น้องก็คงเห็นนะครับว่าทำไมมีอะไรขึ้นเยอะแยะนะครับ นี่ครับเป็นกลุ่มไลน์ของผมครับ ใครอยากเข้ามาอยู่ก็เข้าได้ครับ นี่ ฮะมาครับมาดูครับว่ากลุ่มไลน์ชื่ออะไรกลุ่มอะไรไม่รู้นะครับ ก็ดูได้มี6 คนเองนะครับนี่ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ครับ นะครับ นี่ครับนี่ก็คือหัวหน้ากลุ่มนะครับ นี่ครับมานะครับนี่เราก็พูดกันเยอะแยะนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมา ให้ลุงกันนะครับ คือนะครับ ถ้าทุกคนเข้ามาในนี้นะครับ มันแจกไอดีนี่ มา ไอดีที่ให้เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ก็เป็นเพื่อนแต่ผมจะแจกไอดีโทรศัพท์นะ 0873808439 นะครับ ค้นหานะครับ ครับพอเจอปุ๊บก็เป็นเพื่อนได้เลยนะ เพิ่มเสร็จ คุณก็บิดเครื่องไปครั้งนึง ผมเริ่มเครื่องหมายแล้วครับ ขึ้นนะครับ งับ มานะครับ นี่ครับกลุ่มไลน์นี้แล้วใครอยากเข้าได้เลยนะครับ นะ แต่ว่าถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร นะเป็นเรื่องที่ง่ายมากโปรนะโปร line เจอร์แต่คราวนี้ไม่ใช่โปรธรรมดานะครับ มันโปรนู่นเลยครับ ก็คือไม่ต้องลบไปนู่นเลยนะ คือไม่ต้องลบประวัติแต่แค่ต้องรอนะ มาอะไรครับ ก็โหลด EX File Explorer มานะ ตลอดนะครับถ้าจะโปรไอเนี่ย อันนะก็เข้าไปที่ Android Data เข้าสู่กันเยอะมาก <coughs> ครับ <coughs> แล้วก็เข้า นะครับ เอาอย่างนั้นนะครับ ให้คนเลื่อนมาอ่ะให้คนกดจุด3 จุด ลงมาปุ๊บ นะเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนี้ เมื่อจะเป็นอย่างนี้เลย กดจะเป็นอย่างนี้นะ เมื่อจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ขั้นแรกนะก็กดไปที่จุด3 จุด ก็กดถังขยะนี่ ก็เข้าไปที่นี่ พิมพ์ว่า S T A G E นะ ต่อมาก็ขีด แล้ว P ผิด P อะไรเนี่ย นะครับ เพื่อเข้าไปเสร็จมันจะมี3อันนะครับ มันจะมี3อันนะ ให้ทุกคน หาคำนี้นะครับ เนี่ยคำที่อย่างเงี้ยนะ S T D เนี่ย D อะไรเนี่ยครับ ก็ย้ายออกมาตรงนี้เลยนะ ก็ย้ายเสร็จทุกคนก็สามารถเข้าไปเลยแป๊บนึงนะผมขอไปดูกลุ่มอะไรก่อน แรงเดี๋ยวทะลุนรกเลย <coughs> ผมก็อยู่ <coughs> นะครับ ประมาณนี้อ่ะครับ ใครอยากรู้นะครับนี่คือกลุ่มเดิมนะครับนี่คือกลุ่มเดิมของผมนะไปผิด นี่คือกลุ่มใหม่นะนี่ก็คือกลุ่มเดิม นี่คือกลุ่มเดิมนะ นี่กลุ่มเดิมนะครับกลุ่มเดิมชื่อว่า เลิฟเลิฟนะครับ12คนนี่6คนนะครับ กลุ่มเลิฟเลิฟมีใครเหรอเนี่ยก็รู้ได้นะ ผมเป็นคนชวนเข้ามาเองนะ แล้วกลุ่มนี้ผมก็ ถ้าใครอยากอยู่กลุ่มเลิฟเลิฟก็ได้นะหรือใครจะอยู่กลุ่มอะไรไม่รู้ก็ได้ ถ้าใครอยากอยู่กลุ่มนะแต่ใครไม่รู้ก็เข้าที่ จุดสามจุด แล้วเพื่อน นะ ก็คือ L O V A K L O V E ครับ อันนี้ก็ผิดคนนะก็เพิ่ม เอาคนญี่ปุ่น นะแล้วก็มาดูนะ ครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายสามารถหากลุ่มกันได้นะบ๊ายบาย นะคะ